เอาแนะนำตัวครับผมพ่อชื่อหยังครับ
ไพรวัลย์ อรัญทอง
วันอรัญทองเนาะอยู่บ้านไหนครับผม
บ้านสะอาดไชยศรี
อ๋อ สะอาดไชยศรีดอนจานกาฬสินธุ์เนาะ
แม่น
เอาว่าตัวนี้ เลี้ยงมาแต่น้อยหรือว่าซื้อมาจากผู้อื่นครับ
ซื้อมา เพราะว่า
ซื้อมาได้จักปีจักเดือนแล้วเนาะ
ซื้อวางเขาประดับดินเนี่ย
ปีนี้เนาะ
แม่น
ในราคาจักบาทอะครับซื้อมา
27,000
อ๋อ เป็นงัวสาวบ่หรือว่างัว
งัวสาว
สาวยังบ่เคยท้องเลยเนาะ
งัวแม่สาว บ่ เคยท้องหัวก็
อันนี้มัน
อย่ามา
ได้ยินว่าฮ้องเมื่อคืนนี่เนาะ
มันนี่ขึ้น
โอ้มันขึ้น
มันหัวก็ขึ้นครั้งแรกเลยนะ
โอ้ ขึ้นครั้งแรกพี่น้องครับ
ก็เลยเอาตัวนี้ มานี่เบิ่งซื้องัวเพิ่นก็งัวน้อยดอกเซิงบ่เป็นดอก
เป็นว่าตัวนั้นบ่
แม่นมา
เอามาตอมเบิ่งซื่อๆเนาะเอามาเช็คสัตว์เอา
แม่น เจ้าของปัญญาทั้งรถไถรถนั่นมันบ่มีเวลาสิเลี้ยงก็อยากขายอยู่
โอ้ตัวนี้สิขายมันเท่าครับ
แม่น
แดงดีเนาะ งัวสาวนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับ คุณพ่อมาสิขายอยู่ อยู่ห้องจังหวัดอะไรพ่อ
มันบ่อยากได้สามนี่ละ
โอ้ที่ได้ 30,000เนี่ย
30,000 เออบ่ขายแพงดอก
โอ้ ตัวใหญ่ก็ถือว่า ราคาหนาฟังอยู่นะครับ มันเป็นงัวพันธุ์ใดเนาะเนี่ย
บาซินบ่
นี่แบบ
โอ้สร้างก็ดีตัวตนดีหมดงามหมดอยู่นั่นล่ะ
มีหม่องตีเนาะ
บ่ ลูกไปทหารก็ขาดทุกกรณีกันไปแล้ว <laughs> ยากเจ้าของเลย <laughs> ทั้งกรีดยางทั้ง
เอากล้องไปทาง
รถไถทั้ง ปลูกก้อยปลูกมัน
เจ้าของงัวเพิ่นบ่ว่างนะครับ เพิ่นอยากหลายอย่างหลายแนว เพิ่นต้องการสิปล่อยออกนะครับ พี่น้องแฟนคลับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาหาคุณพ่อแล้วก็แล้วกันนะครับ รูปร่างดีโครงสร้างดีนะครับ สูงประมาณเท่าไหร่เนาะ
โอ้ยแต่ข่อยก็160อยู่นี่
ประมาณ150เลยเนาะ คุณพ่อเพิ่นฮ้องไว้30นะครับหรือว่า30,000นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรสิขึ้นไว้หน้าจอให้พี่น้องเด้อนะครับ 093 410 7275นะครับ สนใจก็ติดต่อมาหาคุณพ่อก็แล้วกันนะครับ ว่าเป็นงัวสาวนะครับ พันธุ์ฮินดูบราซิลนะครับ คุณพ่อเป็นยากหลายอย่างหลายแนวว่าสั่นนะครับอยากทั้งรถเครื่องล้านะครับ ลูกคือทหาร โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปที่นี่ก่อนเด้อพี่น้องครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ